วี่ซีเข้าไปในเมืองหลอมรวมดาราด้วยความมึนงง และถุงใต้ตาที่ดำคล้ำ หลังจากทำงานหนักมาสิบวันโดยไม่ได้หยุดพัก ในที่สุดนางก็ประสบความสำเร็จในการจัดเตรียมแหล่งทรัพยากรสระปฐพีสีเหลืองดำด้วยความช่วยเหลือจากผู้อมตะอีกสองคน นี่ไม่ใช่เทพธิดาอี้ซีงั้นหรือ ข้าได้ยินว่าเจ้ารับภารกิจจัดการสระปฐพีสีเหลืองดำใช่หรือไม่ ผู้อมตะผู้หนึ่งทักทายวี่ซี วี่ซีเร่งปรับการแสดงออกและตอบรับ เจ้าโชคดีมาก ภารกิจนี้ได้รับแต้มผลงานมากมาย ข้าติดพันอยู่กับภารกิจบางอย่าง มิฉะนั้นข้าจะรับภารกิจนี้เช่นกัน ผู้อมตะอีกคนกล่าวกับวี่ซี วี่ซียิ้มและพยักหน้ารับ หลังจากนั้นผู้อมตะทั้งสองก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว นี่คือวิถีชีวิตของผู้อมตะในมิติช่องว่างจักรพรรดิ พวกเขามักรีบร้อนและใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่า อาการของเจ้าดูไม่ดีนัก รีบไปที่ห้องโถงตับแห่งชีวิตเถอะ เหลียนเคอร์ซินเข้ามาหาวี่ซี และกล่าวด้วยความกังวล เจ้าอยู่ที่นี่ด้วยงั้นหรือ วีซีรู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อเห็นคนใกล้ชิด เหลียนเคอร์ซีพยักหน้า ข้าเพิ่งออกมาจากห้องโถงตับแห่งชีวิต ช่วงนี้มีแหล่งทรัพยากรเข้ามามากมาย วีซีเห็นด้วย จากที่ข้าเห็น มันมีหน้าผาหินถล่ม ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สามยอด หุบเขาเข็มศักดิ์สิทธิ์ สระมังกรน้ำแข็ง ทุ่งหิมะต้นสน ทะเลแมงมุมน้ำ และสระคริสตัลสวรรค์ แต่มันน่าจะมีเข้ามาอีก ก่อนที่เหลียนเคอร์ซินและวี่ซีจะเข้ามาในมิติช่องว่างจักรพรรดิ พวกนางเป็นผู้นำวังเงือกศักดิ์สิทธิ์และตระหนักถึงคุณค่าของแหล่งทรัพยากรเป็นอย่างดี โดยทั่วไปแล้ว แหล่งทรัพยากรจะถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับ แหล่งทรัพยากรขนาดจิ๋ว แหล่งทรัพยากรขนาดเล็ก และแหล่งทรัพยากรขนาดกลางจะผลิตทรัพยากรระดับ หนึ่งถึงห้า แหล่งทรัพยากรขนาดใหญ่จะผลิตทรัพยากรอมตะระดับ หก บางแหล่งอาจผลิตทรัพยากรอมตะระดับ เจ็ด แหล่งทรัพยากรขนาดยักษ์จะผลิตทรัพยากรอมตะระดับ แปด แหล่งทรัพยากรที่สามารถผลิตทรัพยากรอมตะที่สูงกว่าระดับ แปด คือแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพ แหล่งทรัพยากรระดับสูงอาจนำไปสู่การต่อสู้แย่งชิงระหว่างกองกำลังใหญ่ และอาจส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย กองกำลังใหญ่ของทั้งห้าภูมิภาคล้วนมีแหล่งทรัพยากรระดับสูงในการครอบครอง กองกำลังที่มั่งคั่งอาจมีมากกว่าสิบแห่ง กองกำลังที่ยากจนอาจมีสามหรือสี่แห่ง วังสวรรค์และถ้ำสวรรค์นิรันดรไม่นับรวมในกองกำลังใหญ่เหล่านั้น กล่าวให้ชัดเจนมากขึ้นคือ วังสวรรค์และถ้ำสวรรค์นิรันดรได้รับการพิจารณาว่าเป็นกองกำลังระดับสูงสุด ตอนนี้กองกำลังของฟางหยวนก็ถือเป็นกองกำลังระดับสูงสุดเช่นกัน เขามีแหล่งทรัพยากรระดับสูงหลายสิบแห่งอยู่ในมิติช่องว่างจักรพรรดิ มันเป็นเพียงว่าเผ่ามนุษย์เงือกเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน พวกนางจึงไม่ได้สัมผัสแหล่งทรัพยากรทั้งหมด รากฐานของมิติช่องว่างจักรพรรดิยกระดับขึ้นอีกครั้ง นี่เป็นสิ่งที่ดี แต่ข้ากังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เหลียนเคอร์ซินมีความสุขแต่ก็ยังกังวล แหล่งทรัพยากรระดับสูงมีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าหนาแน่น หลังจากพวกมันถูกนำเข้ามา มิติช่องว่างจักรพรรดิจะได้รับร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าเพิ่มขึ้น ปัจจุบันผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกได้เรียนรู้ถึงที่มาของเหตุการณ์ผิดปกติเหล่านั้นแล้ว เหลียนเคอร์ซินกังวล วีซีก็เช่นกัน นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง นายท่านส่งผู้อมตะออกไปข้างนอก มีกำลังคนเหลืออยู่ไม่เพียงพอในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ตอนนี้ภารกิจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความเร็วในการทำภารกิจให้เสร็จสิ้นของผู้อมตะไม่สามารถเปรียบเทียบกับความเร็วของภารกิจที่เพิ่มขึ้น เฮ้อ มันจะดีมากหากนายท่านสามารถนำผู้อมตะเข้ามาเพิ่ม เหลียนเคอร์ซินพยักหน้าและกล่าว ข้าหวังว่าจะมีสหายเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่การนำผู้อมตะของห้าภูมิภาคเข้ามาโดยไม่คิดให้รอบคอบ ไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสม ด้านหนึ่ง เราต้องระวังสายลับ อีกด้านหนึ่ง มีความเท่าเทียมทางเชื้อชาติที่นี่ หากผู้อมตะเผ่ามนุษย์ฝ่ายธรรมะเข้ามา พวกเขาอาจทำลายความสามัคคีของที่นี่ นายท่านอาจกังวลเรื่องนี้ ทั้งสองพูดคุยกันขณะเดินไปที่ห้องโถงตับแห่งชีวิต วีซีมองห้องโถงตับแห่งชีวิตและเข้าใจบางสิ่งทันที ข้าได้ยินว่าห้องโถงตับแห่งชีวิตเคยเป็นค่ายกลวิญญาณอมตะ นายท่านทำงานอย่างหนักเพื่อดัดแปลงมันให้เป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะ นี่เป็นการกระทำที่ฉลาดจริงๆ ค่ายกลวิญญาณอมตะจะเชื่อมต่อกับสภาพแวดล้อมอย่างใกล้ชิด แต่คฤหาสน์วิญญาณอมตะแยกตัวเป็นอิสระ เหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นบ่อยครั้งในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ค่ายกลวิญญาณอมตะของสถานที่ต่างๆได้รับผลกระทบ แต่คฤหาสน์วิญญาณอมตะจะไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งนี้ วีซีถอนหายใจ ข้าค่อนข้างกังวล เจ้าไม่คิดว่าแนวคิดการพัฒนามิติช่องว่างจักรพรรดิของนายท่านรุนแรงเกินไปหรือไม่ มิติช่องว่างจักรพรรดิในปัจจุบันเหมือนคนที่กำลังเดินทางอยู่บนเส้นด้าย เราต้องใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อรักษาสมดุลที่เปราะบาง เพื่อให้หลุดพ้นจากขุมนรกแห่งความล้มเหลว เหลียนเคอร์ซินหรี่ตามองฝ่ายตรงข้าม บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้นายท่านเป็นตำนาน มิติช่องว่างจักรพรรดิในปัจจุบันเหมือนคนตะกละ มันอิ่มจนอาหารไม่ย่อย แต่ก็ยังกินต่อไป เราทำได้เพียงรักษาสถานการณ์เท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่ต้นเหตุ หากเราไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ สถานการณ์นี้จะยังดำเนินต่อไป วีซีส่ายศีรษะเล็กน้อย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ข้าพบท่านอูสวยและท่านเมิ่งชิวเจิน ทั้งคู่งดงามไม่แพ้กัน ข้าไม่เชื่อว่าบุคคลที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้จะไม่ตระหนักถึงรากเหง้าของปัญหา เราเป็นเพียงตัวละครเล็กๆ เราจะประเมินความคิดของนายท่านได้อย่างไร ถูกต้อง นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา เหลียนเคอร์ซินตบแขนวี่ซี เอาล่ะ เข้าไปในห้องโถงตับแห่งชีวิตเถอะ ข้ายังมีภารกิจรออยู่ วี่ซีแยกทางกับเหลียนเคอร์ซิน นางไม่ได้บอกอาการผิดปกติของนางกับอีกฝ่าย วีซีเข้าสู่ห้องโถงตับแห่งชีวิตอย่างคุ้นเคย นางมาเยี่ยมคฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังนี้หลายครั้งแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับที่นี่ นางคิดว่าการใช้สิ่งนี้จะดำเนินไปอย่างราบรื่น และไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาใดๆ แต่ บึ้ม ห้องโถงตับแห่งชีวิตสั่นสะเทือน ผู้อมตะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้รับการแจ้งเตือน ดูนั่น ดูเหมือนตับของบางคนจะระเบิดอีกครั้ง ฮ่าฮ่า มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากสำหรับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นผู้ใด พวกเขาก็โชคดีกว่าข้า หอพยาบาลถูกสร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อวี่ซีตื่นขึ้น นางพบว่าตนเองไม่ได้อยู่ในห้องโถงตับแห่งชีวิตอีกต่อไป นางกำลังนอนอยู่บนจานกระเบื้องขนาดใหญ่ที่มีแสงสีขาวส่องประกายระยิบระยับ หลังจากปรับสายตา นางเห็นเจตจำนงหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศและกำลังมองมาที่นาง เจตจำนงนี้อยู่ในรูปลักษณ์ของร่างหลักของฟางหยวน วี่ซีพยายามลุกขึ้นเพื่อทักทาย แต่ถูกหยุดโดยเจตจำนงของฟางหยวน อย่าขยับ ตับของเจ้าระเบิด อาการบาดเจ็บของเจ้าไม่เบา นอกจากนี้ ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่ไม่ปกติยังซ่อนอยู่ในร่างกายของเจ้า แม้พวกมันจะถูกสะกดข่มเอาไว้ชั่วคราวด้วยวิธีบนเส้นทางแห่งความฝัน แต่พวกมันกำลังแสดงสัญญาณของการปะทุขึ้นอีกครั้ง วีซีกลายเป็นตื่นตระหนก นางไม่ต้องการให้ขนทั่วร่างงอกออกมาต่อหน้าเจตจำนงของฟางหยวน สถานการณ์ปัจจุบันของนางน่าสมเพชมาก หลังจากตับของนางระเบิด หน้าท้องของนางเปิดออก กระดูกซี่โครงครึ่งหนึ่งของนางหายไป อวัยวะภายในทุกส่วนของนางได้รับบาดเจ็บ วี่ซีมองเจตจำนงของฟางหยวนและเร่งกล่าว นายท่าน โปรดช่วยข้าด้วย ข้ามีแต้มผลงานเพียงพอแล้ว ฟางหยวนพยักหน้า แต้มผลงานของเจ้าเพียงพอแล้ว ข้ามีแผนการหลายอย่างสำหรับการรักษาเจ้า วิธีแรกคือใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลา เพื่อนำเจ้ากลับสู่สภาพเดิม วิธีที่สองคือ การปลูกถ่ายตับของสัตว์อสูรบรรพกาลเข้าไปในร่างกายของเจ้า และใช้วิธีบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อรวมตับเข้ากับร่างกาย วิธีที่สามคือ ใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม เพื่อหลอมรวมตับเทียมและปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่ไม่ปกติของเจ้า วิธีที่สี่เป็นคำแนะนำส่วนตัวของข้า นี่คือท่าไม้ตายอมตะที่เรียกว่าตับมหาสมุทร หลังจากที่เจ้าฝึกฝนมัน เจ้าจะสามารถสร้างตับใหม่ ตับนี้นอกจากจะมีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งวารี มันยังมีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางอาหาร ด้วยการใช้ตับนี้ เจ้าจะสามารถบ่มเพาะบนเส้นทางอาหารเป็นเส้นทางสายรอง เมื่อเปรียบเทียบกับตับของผู้อมตะทั่วไป ตับมหาสมุทรสามารถรองรับการทำงานของห้องโถงตับแห่งชีวิตได้ดีกว่าหลายเท่า ยิ่งไปกว่านั้น หากเจ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและขาดอาหาร เจ้าสามารถกินตับนี้เพื่อตอบสนองความหิวโหยของตนเอง วิธีที่ห้าคือ เจตจำนงของฟางหยวนอธิบายแผนการรักษามากกว่าสิบวิธี หลังจากอี้ซีฟังพวกมันเรียบร้อยแล้ว นางก็ถามราคา นางพบว่าวิธีที่เสถียรและปลอดภัยที่สุดคือวิธีแรก แต่เนื่องจากนางบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งวารี ผลกระทบของท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลาจึงไม่ชัดเจนนัก นางต้องการวิธีที่เห็นผลที่ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับราคา ดังนั้นวิธีแรกจึงไม่เหมาะสมกับนาง วิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือวิธีที่สอง หากวี่ซีสามารถจ่าย นางจะได้รับตับของสัตว์อสูรบรรพกาล ราคาที่ต่ำที่สุดคือวิธีที่สามที่ใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม แต่เมื่อเปรียบเทียบระหว่างประสิทธิภาพกับต้นทุน วิธีที่คุ้มค่าที่สุดคือวิธีที่สี่ ตับมหาสมุทร วี่ซีคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้า ข้าเลือกสิ่งนี้ จากนั้นก็ตัดภาพไปยังทะเลทรายตะวันตก เซียวเย่หูมองหวานห่าวกวางด้วยคิ้วที่ขมวดแน่น หาดโคลนไม่อยู่แล้ว เกาะน้ำหอมก็ไม่อยู่เช่นกัน แหล่งทรัพยากรของพวกเจ้าถูกขายให้กับเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์อย่างเปิดเผย สัญญาของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง หวานห่าวกวางแสดงท่าทางเจ็บปวด เสี่ยวเย่หู เจ้ามาที่นี่ห้าครั้งเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสัญญา มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยง่ายงั้นหรือ เราควรทำตามสัญญาก่อนหน้านี้ เราควรบุกโจมตีตระกูลฟางอย่างรวดเร็ว และยึดครองแหล่งทรัพยากรของพวกเขา นี่จะไม่ง่ายกว่าการเปลี่ยนแปลงสัญญางั้นหรือ เสี่ยวเย่หูส่ายศีรษะและถอนหายใจ หวานห่าวกวาง วิธีนี้มีความเสี่ยง แหล่งทรัพยากรเกือบทั้งหมดของพวกเจ้าถูกขายโดยตระกูลฟาง แม้เราจะประสบความสำเร็จในการโจมตีตระกูลฟาง แต่พวกเจ้าจะตอบแทนพวกเราอย่างไร พวกเจ้าติดต่อกองกำลังใหญ่ทั้งหมดของทะเลทรายตะวันตก ดูราคาที่พวกเจ้าต้องจ่ายเพื่อเชิญคนเหล่านี้เข้าร่วมเป็นกองกำลังพันธมิตร แล้วพวกเจ้ายังจะสามารถทำให้ตระกูลเซียวของข้าพอใจได้หรือไม่ หวานหาวกวางรู้สึกปวดหัว เขากำลังจะตอบกลับเสี่ยวเย่หู แต่ทันใดนั้นเสียงระเบิดกลับดังขึ้น จุดรวมพลของพวกเขาถูกซุ่มโจมตี มันเป็นตระกูลฟาง ช่างกล้าหาญนัก เรายังไม่ได้บุกโจมตีพวกเขา แต่พวกเขากลับกล้าส่งตัวเองมาตาย สู้ กองกำลังพันธมิตรตอบโต้อย่างรุนแรง ผู้อมตะตระกูลหวานโกรธมาก มันเป็นวายร้ายไร้ยางอายกลุ่มนี้ที่ขายแหล่งทรัพยากรของพวกเขา ตระกูลหวานต้องแก้ไขสัญญาเกือบทุกวัน นั่นทำให้พวกเขารู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก คราวนี้ตระกูลฟางระดมคฤหาสน์วิญญาณอมตะสามหลังออกมา ชัดเจนว่าผู้อมตะตระกูลฟางก็โกรธมากเช่นกัน พวกเจ้าบังคับให้ตระกูลฟางของข้าขายแหล่งทรัพยากรทั้งหมด บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างไม่รู้จบสิ้น ท่าไม้ตายพุ่งปะทะกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย กระทั่งคลื่นกระแทกก็ยังอันตรายถึงชีวิต การโจมตีของตระกูลฟางกระทันหันเกินไป มันอยู่นอกเหนือความคาดหมายของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง สิ่งที่ทำให้กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางเสียใจก็คือ พวกเขาไม่ได้อยู่ที่แหล่งทรัพยากร แต่อยู่ในทะเลทรายธรรมดา แผนการของฟางตี้เฉิงมีประสิทธิภาพมาก พวกเขาทำธุรกรรมสาธารณะกับฟางหยวนซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งนำไปสู่ความไม่มั่นคงภายในกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง นั่นทำให้การเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการของพวกเขาล่าช้าอย่างมาก แน่นอนว่าการโจมตีอย่างกระทันหันเป็นแผนการของฟางตี้เฉิง ฟางตี้เฉิง หวานเซียวกัดฟันแน่น ไม่เพียงหวานเซียว แต่คนอื่นๆก็สัมผัสได้ถึงความสามารถของฟางตี้เฉิง ภายในกรงสัตว์อสูร การแสดงออกของฟางตี้เฉิงเย็นชามาก สถานการณ์ในสนามรบชัดเจนอยู่ในความคิดของเขา เขาตะโกน ปล่อยสัตว์อสูรบรรพกาลทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อแยกศัตรูออกไปคนละทิศละทาง วินาทีถัดมา กรงสัตว์อสูรก็ปล่อยสัตว์อสูรจำนวนมากออกไป หวานหาวกวางโกรธมากเมื่อเขาตระหนักถึงแผนการของฟางตี้เฉิง เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่ง อย่าแยกย้ายกันไป ผู้ใดอยู่เพียงลำพังจะเสียชีวิต ผู้อมตะตระกูลฟางหลบอยู่ในคฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งสามหลังของพวกเขา ขณะที่ผู้อมตะของฝ่ายตรงข้ามบินอยู่บนท้องฟ้า ผู้อมตะเหล่านั้นหน้าซีด ผู้ใดจะสามารถใช้ร่างกายของตนต่อสู้กับกองทัพสัตว์อสูรบรรพกาล แม้พวกเขาจะใช้ท่าไม้ตาย พวกเขาก็ยังไม่สามารถกำจัดพวกมันได้ในทันที เมื่อพวกเขาเริ่มต่อสู้และหลบเลี่ยง กระบวนรบที่หละหลวมอยู่แล้วของพวกเขาก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว แผนการของตระกูลฟางประสบความสำเร็จ ในจังหวะนี้ ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางผู้หนึ่งพลันระเบิดเสียงหัวเราะออกมา พร้อมกับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป ถึงเวลาของข้าแล้ว เขาสวมชุดสีน้ำเงิน เสียงหัวเราะของเขาสร้างความประทับใจให้กับทุกคน เจ้าไม่ใช่เทียนเฟิงมาน เจ้าคือเทียนต้าจือ ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางอุทานด้วยความประหลาดใจและยินดี เทียนต้าจือเป็นผู้อมตะระดับเจ็ดบนเส้นทางแห่งธาตุ เขาไม่ใช่ทายาทที่มีชื่อเสียงของตระกูลเทียน เขาเป็นเด็กหนุ่มต่ำต้อยที่ไม่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะ เดิมทีเขาเป็นเพียงชาวนา แต่วันหนึ่ง ขณะที่เขาไปที่ทุ่งนา เขาบังเอิญขุดพบมรดกอมตะ มรดกนี้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง เขาลอบบ่มเพาะอย่างลับๆในช่วงแรก แต่ถูกค้นพบหลังจากไม่นาน เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเสนอมรดกอมตะให้กับตระกูลเทียน ผู้อมตะที่รับผิดชอบเรื่องนี้ในเวลานั้นคือเทียนกวงฮุย เขาเป็นคนซื่อสัตย์ เขาไม่ต้องการมรดกนั้นและอนุญาตให้เทียนต้าจือบ่มเพาะต่อ เทียนต้าจือรับสืบทอดมรดกดังกล่าว แต่เขากดขี่ได้เพียงสัตว์อสูรประเภทไก่ อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของมันกลับโดดเด่น ในช่วงเวลาต่อมา เทียนต้าจือก็เริ่มเคลื่อนไหว เขากระตุ้นใช้ท่าไม้ตายกดขี่สัตว์อสูรบรรพกาลประเภทไก่ของตระกูลฟางทันที ไก่อสูรบรรพกาลทั้งหมดหันไปโจมตีสัตว์อสูรบรรพกาลตัวอื่นๆของตระกูลฟาง การต่อสู้ระหว่างสัตว์อสูรปะทุคืน และทำให้สนามรบเต็มไปด้วยฝุ่นควัน วิกฤตของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางได้รับการแก้ไขทันที หว่านเซียว หว่านหาวกวาง ซุนหวังและคนอื่นๆเริ่มเคลื่อนไหวเช่นกัน ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งวายุ เส้นทางแห่งแสง เส้นทางแห่งไฟ และเส้นทางสายอื่นๆพุ่งเข้าโจมตีกรงสัตว์อสูร ตระกูลฟางมีแผนการ ตระกูลหวานก็เช่นกัน ตัวตนของเทียนต้าจือถูกเก็บเป็นความลับ นี่เป็นแผนการที่ตระกูลหวานวางไว้หลังจากพูดคุยกับตระกูลเทียน แม้แผนการของตระกูลหวานจะล่าช้ากว่ากำหนด แต่พวกเขาก็วางแผนและฝึกฝนอย่างแข็งขัน การต่อสู้แบบกลุ่มเป็นจุดอ่อนของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง ท้ายที่สุดร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่แตกต่างก็ขัดแย้งกัน เพื่อกำจัดจุดอ่อนนี้ วังสวรรค์ได้มอบหินวิญญาณอมตะจำนวนมากให้กับกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางเป็นทุนในการฝึกฝน นั่นทำให้พวกเขาสามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น ฟางหัวเฉิง ฟางตี้เฉิงนำกรงสัตว์อสูรถอยกลับ ขณะตะโกนขอกำลังเสริม ฟางหัวเฉิงนำหอดอกไม้ร่วงโรยพุ่งทะยานออกไปทันที ท่าไม้ตายอมตะดอกไม้กระจก หอดอกไม้ร่วงโรยปลดปล่อยแสงออกมา แสงสีขาวควบรวมเป็นดอกไม้ตูมขนาดใหญ่ บนหลังคาหอคอยดอกไม้ร่วงโรย ดอกไม้ค่อยๆเบ่งบาน กลีบดอกแต่ละกลีบเหมือนกระจกสะท้อนแสง หลังจากดอกไม้บานเต็มที่ มันก็ใหญ่โตกว่าหลังคาของหอดอกไม้ร่วงโรยและดูงดงามเป็นอย่างยิ่ง ดอกไม้คริสตัลปลดปล่อยแรงดึงดูดมหาศาลออกมา ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายของหวานหาวกวาง หวานเซียว หรือซุนหวัง พลังอำนาจส่วนใหญ่ของพวกมันถูกดูดกลืนเข้าไปในดอกไม้คริสตัล อย่างไรก็ตาม พลังอำนาจบางส่วนของท่าไม้ตายเหล่านั้นยังปะทะหอดอกไม้ร่วงโรย และทำให้มันสั่นไหวอย่างต่อเนื่อง กลีบดอกไม้บางกลีบแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กลีบที่เหลือหุบลงและกลายเป็นดอกตูม ข้าจะส่งคืนให้พวกเจ้า ฝางหัวเฉิงตะโกน ดอกไม้ตูมเบ่งบานอีกครั้งและปลดปล่อยท่าไม้ตายที่ดูดซับเอาไว้กลับไปหาศัตรู ท่าไม้ตายที่ถูกปล่อยออกมาบังคับให้หวานหาวกวาง หวานเซียว และคนอื่นๆต้องล่าถอยซ้ำแล้วซ้ำอีก พวกเขาต้องปกป้องตนเองอย่างยากลำบาก ฝางหัวเฉิงเห็นสถานการณ์ที่น่าอนาถของฝ่ายตรงข้ามและรู้ว่าโอกาสมาถึงแล้ว เขากำลังจะโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้นคฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งไฟกลับปรากฏขึ้นในกลุ่มของศัตรู มันคือกังหันแม่น้ำแดงของตระกูลตง ภายในกังหันแม่น้ำแดง ตงหมิงตะโกนด้วยความเกลียดชัง ตระกูลฟาง ก่อนหน้านี้พวกเจ้าใช้คฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งการโจรกรรม โจมตีแหล่งทรัพยากรของตระกูลตง และทำลายโอเอซิสสมบัติแห่งจันทร์ของพวกเรา หนี้ดังกล่าวจะถูกชำระคืนในวันนี้ กังหันแม่น้ำแดงพุ่งชนหอดอกไม้ร่วงโรยโดยตรง บึ้ม หอดอกไม้ร่วงโรยสั่นสะท้านอย่างรุนแรงและพยายามล่าถอย พวกเจ้าจะไปที่ใด ผู้อมตะตระกูลตงนำกังหันแม่น้ำแดงออกไล่ล่า กังหันแม่น้ำแดงสามารถตอบโต้หอดอกไม้ร่วงโรยได้ในระดับหนึ่ง หากมีไฟมันจะง่ายขึ้น ตงเจียวเช่อยิ้มและกระตุ้นใช้ท่าไม้ตาย ในเวลาต่อมา เปลวเพลิงก็ลุกไหม้ขึ้นบนหอดอกไม้ร่วงโรย บัดซบ ฝางหัวเฉิงกัดฟันแน่นและพยายามปกป้องหอดอกไม้ร่วงโรย อย่างไรก็ตาม เขายังไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในเวลาอันสั้น ผู้อมตะตระกูลฟางคนอื่นๆในหอดอกไม้ร่วงโรยพยายามซ่อมแซมมันอย่างเต็มที่ แต่ไฟของกังหันแม่น้ำแดงยังแทรกซึมเข้าไปภายในหอดอกไม้ร่วงโรยอย่างต่อเนื่อง ฟางกงต้องการนำอู่เรือพิพากษาเข้ามาเสริมทัพ แต่คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับเจ็ดอีกหลังกลับพุ่งเข้ามาปิดกั้นเส้นทางของเขา นี่คือคฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลาของตระกูลหวาน วังอายุยืน อีกด้านหนึ่ง กรงสัตว์อสูรก็ถูกกลุ่มผู้อมตะรุมล้อมโจมตีอย่างหนัก ฟางตี้เฉิงถอนหายใจ ตระกูลหวานเตรียมตัวมาดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกปิดตัวตนของเทียนต้าจือ กังหันแม่น้ำแดงที่สามารถสะกดข่มหอดอกไม้ร่วงโรย หรือวังอายุยืนที่ปิดกั้นอู่เรือพิพากษา ทั้งหมดพิสูจน์ว่าตระกูลหวานเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี คฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งสามหลังของตระกูลฟางไม่ใช่ความลับ เนื่องจากกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง เป็นการรวมตัวของกองกำลังใหญ่มากกว่าสิบกองกำลัง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่พวกเขาจะหาวิธีหยุดยั้งตระกูลฟาง ตั้งแต่สัตว์อสูรบรรพกาลก่อการจราจล ฟางตี้เฉิงก็ตระหนักแล้วว่าสถานการณ์กำลังเลวร้ายลง เมื่อกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางสามารถตอบสนอง ตระกูลฟางจะถูกกดดันทันที ความได้เปรียบของการซุ่มโจมตีจะหายไป สถานการณ์กลายเป็นเร่งด่วน แต่ผู้อมตะตระกูลฟางไม่ตื่นตระหนกและยังมีความมั่นใจมากพอ คฤหาสน์วิญญาณอมตะนาวาปัตภี ฟางเฉิงและฟางอันเลยนำนาวาปัตภีเข้ามาเสริมกำลัง มันคือคฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งปัตภีที่ทำลายโอเอซิสต้นสนของข้า หวานเซียวโกรธมาก เขาเปลี่ยนเป้าหมายและส่งใบมีดสายลมพุ่งเข้าโจมตีนาวาปัตภีทันที นาวาปัตภีไม่หลบ มันสามารถอดทนต่อการโจมตีทั้งหมดและพุ่งเข้าหาฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่ามันจะไปที่ใด ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางจะหลบหนีด้วยความตกใจ ไม่มีผู้ใดกล้าใช้ร่างกายของตนรับการพุ่งชนของคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับเจ็ด รูม่านตาของหวานเซียวหดเล็กลงเมื่อเห็นสิ่งนี้ ชัดเจนว่าคฤหาสน์วิญญาณอมตะนาวาปัตภีหลังนี้แข็งแกร่งขึ้น ครั้งก่อนที่โอเอซิสต้นสน การป้องกันของมันอ่อนแอมาก แต่ตอนนี้มันกลับแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม การจัดการคฤหาสน์วิญญาณอมตะนาวาปัตภียังอยู่ในแผนการของตระกูลหวาน ในช่วงเวลาสำคัญ โมซาตาก็ก้าวออกมา และใช้ท่าไม้ตายของเขาหยุดนาวาปัตภี ชั้นทรายเกาะอยู่บนพื้นผิวของนาวาปัตภี และทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันช้าลง บึ้ม นาวาปัตภีระเบิดทำลายชั้นทราย ก่อนจะพุ่งตรงไปยังโมซาตา โมซาตาหน้าซีดด้วยความตกใจ เขาทำได้เพียงหันหลังกลับและวิ่งหนีเท่านั้น กระบวนรบของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางกลายเป็นปั่นป่วน เสี่ยวเย่หูกัดฟันแน่น เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเคลื่อนไหว เขาถือหม้อแห่งความลับเอาไว้ในมือ และปล่อยควันสีดำไปทางนาวาปัตภี อย่าแม้แต่จะคิด ฟางหัวเฉิงตะโกน หอดอกไม้ร่วงโรยเคลื่อนไหวอีกครั้ง ท่าไม้ตายอมตะบานสะพรัง ควันสีดำถูกทำให้ช้าลง นาวาปัตภีสามารถหลบเลี่ยง ขณะที่เสี่ยวเย่หูจ้องมองด้วยความโกรธ เจ้ายังมีเวลาช่วยผู้อื่นอีกงั้นหรือ เต่าป้าเฉิงฟางเคลื่อนไหว เขาเป็นผู้อมตะที่มีชื่อเสียงของทะเลทรายตะวันตก และเชี่ยวชาญด้านการสนับสนุน เขาใช้ท่าไม้ตายอมตะสายสนับสนุน และทำให้ไฟที่ปกคลุมหอดอกไม้ร่วงโรยขยายใหญ่ขึ้น การแสดงออกของฟางหัวเฉิงเปลี่ยนไป เขาเพิ่งกำจัดสิ่งกีดขวางของนาวาปัตภี แต่สถานการณ์ของหอดอกไม้ร่วงโรยกลับอันตรายมากกว่า ข้าควรไปเสริมกำลังให้หอดอกไม้ร่วงโรยหรือไม่ ฟางตี้เฉิงกวาดตามองสนามรบทั้งหมด ไม่นานเขาก็เห็นบางสิ่ง ไม่ ข้าต้องไปช่วยอู่เรือพิพากษาก่อน ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้น เจ้าซิวซานชายังอยู่ด้านหลังและเตรียมท่าไม้ตายอมตะของเขา เป็นเพียงเวลานี้ที่กลิ่นอายของท่าไม้ตายอมตะที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์กระจายออกมา ฟางกงมีท่าไม้ตายอมตะฝ่ามือทลายหลังคาที่สามารถตอบโต้คฤหาสน์วิญญาณอมตะ เจ้าซิวซานก็มีท่าไม้ตายอมตะที่คล้ายคลึงกัน มันถูกเรียกว่าสถานะที่แตกต่าง